สวัสดีครับ บ่าวเทาสวัสดีท่านผู้ชมครับ กับบรรยากาศแดดๆได้พี่น้องเด้อ นะครับวันนี้วันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับผม เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทามกันเข้ามาหลาย ให้มาหาช่างคมนะครับผม พามารับชมต่องวดนะครับ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ครับเดินทาง มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมา หนึ่งหกเข้าตรงๆนะครับแล้วก็ชุดสามตัวเจ็ดหนึ่งสี่พี่น้องถ้าตัดกับเขา หนึ่งเจ็ดได้พี่น้องเด้อนะครับ เอาเข้าไปหาช่างคมนะครับอยู่นี่แหละครับผม สวัสดีคุณแม่ โชคหมานบ่ครับผม
โอ้ยบ่โชคบ่มาแล้วเนาะ
คือบ่โชคบ่หมานนี่ผู้เพิ่นให้อยู่นี่ อ่านั่น
หาแฮกันมีแต่หนีไปทางอื่นเนาะ
อ่ะสวัสดีครับช่างคม
ครับ สวัสดีครับ
เอาพี่น้องบ่าวเฒ่าก็มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆบ่หลายดอกนะครับให้สร้างเพิ่นพอได้
ครับ
ซื้อ
เออ
กาแฟซื้อเครื่องดื่มเย็นๆนะสร้าง
ครับผม ครับ
โอ้ยคันว่าไอ้
อ่ะ
คือสิมันเนาะ
ได้อยู่แม่ก็ได้ความฝันได้หนึ่งเจ็ดนั่นล่ะที่ผมฝันน่ะไอ้เจ็ดเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดศูนย์เก้าที่ว่าฝันงูเกี่ยวผู้เฒ่าน่ะ
อ่า ยังว่าสิบเจ็ดสิบเจ็ด
เออสิบเจ็ดเออ
เนี่ย
ของสังคมเพิ่นก็สิบห้ากับสิบหก
อืม
เออแต่จังหวะนี่ท่านผู้ชม
นั่งครับนั่ง
เอานะพี่น้องนี่
เออ
ชุดนี่เห็นบ่มามันให้สังคมเขียนตัวแดงๆให้นี่
อ่า
สังคมวันเน้นตัวนี้เด้ออีกสูตรนึงนี่
อ่า อ่า
นี่สิบหก โอ้ยถ้าสังคมบอกว่าเน้นตัวนี้หาลอตเตอรี่ได้แต่ลอตเตอรี่เป็นสังคมมันหาแต่ตัวนี้
อ้าวนี่แม่นหลักหนึ่งก็มีแค่สามตัวนะตัว
เนาะ มาบนมาล่างนี่ เอาสร้างจับนี่ผมนะเออ
ครับ
เออเอาเออ <laughs> เอาเดี๋ยวสร้างอืม เดี๋ยวสร้างยกนี่ขึ้นเนี่ย
สร้างก็ยิ้มหวานหวานมื้อนี้
อ่า เออมื่อนี้เอ้
โอ้ยใครอยู่
ว่าว่าหวานจังได
ยเออ
เออ
เออ
มันหมานเนาะ
ยิ้มเร็วนี่งวดนี่เห็นบ่
ยิ้มบ่หุบเลยงวดนี้สังเกตเบิ่งเลย
พี่น้อง สังคมนี่
ยิ้มทุกงวดล่ะ
ค่ะ
เขาบ่เขากับมาหาเพิ่นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเห็นบ่ครับถ้างวดเขาแล้วมันก็เข้าตรงๆเลยเด้
อ่า อ่า
เออ นะครับเพราะว่า
ส่วนมากที่เขาบนเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่านี่ตัวนี้สูตรใหม่จะมาเซ่อยู่นี่
อ่า นี่ซิ
เออ
เมื่อนั้นก็ให้สังคม
ผมก็ตัดเลยสวยเลยผม
ครับ ก่อนออกพี่น้องมาหาสังคมนะ สังคมเน้นให้เพิ่นก็ว่านี่เด้อถ้าชุดสามตัวเพิ่นมักชุดนี้นี่เพิ่นขีดให้เลยนี่
ครับ
ตัดเอาเพิ่นว่า ตัดเอาหนึ่งซีมันก็ตรงนี้อยู่แล้วเฮาก็ตัดแค่หนึ่งเจ็ดกับเจ็ดซีคันผู้ใดมักอ่ะ
อืม อ่า
ก็เข้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอันนี้แต่เพิ่นว่าผู้ใดมักตัวกันตัวร่องชุดนี้ก็คือหนึ่งหก
บ่ได้เด้สามตัวผมไปซื้อก็บ่ได้
<laughs> เอาพี่น้องว่าเป็นหยังนะงวดนี่ละสิบหก สิบหกพฤษภา อ่าสิบหกพฤษภา โอ้ร่มเย็นอยู่นะครับแม่นี่เนาะ
โอ้ยหม้องนี้มันเย็นดี
โอ้ยอยู่นี่เย็นเย็น
เออ
อยู่
ซะ
โอ้ย
อ
ไรอยู่ดอก
มันแม่นบ่ล่ะพอสร้างกูเที่ยคือเป็นตองกับไก่
ืม เออ
อันนี้คือได้มาอันนี้แท้บัดนี้
แม่นมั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 กลืม
อ่า เอาเบิ่งงวดนี้
อ๋อ
อ่า
สังคมเพิ่นจะเด่นตัวใดจะถูกใจบ่าวเฒ่าบ่พี่น้อง
อืม
ถือกเก่าเด้
ถือ <laughs> มีเก่าถึงใจแท้
<laughs>
<laughs> อืม
โอ้จงเสียงงามเนาะ
อ่าตัวใหญ่ๆ
อืม
เอาคุณแม่สังคมเพิ่นกับมื้อนั้นก็มาอยู่ก็คือบ่ได้เอาน้ำเพิ่นเนี่ยบ่
โอ้ยเพิ่นเอาบัตรผู้ใดก็เอาไปไปอาดลาด
เออเพิ่นก็ย้ำ
ห้องบ่ทันได้เบิ่ง
หลักหนึ่งเพิ่นเน้นหนึ่งเนาะนี่นี่
เอาผู้เดียวมันคือขึ้นสกอร์ไว้ให้ทั้งนั้น
เออ
ไอ้
เจ้านี่บ่ขึ้นบ่ค่ะ
บ่ทันขึ้นน่ะมานั่งอยู่นี่เป็น
เพิ่นบ่ได้เขียนมัน
หลายชั่วโมงแล้วนี่บ่
อืม
อืม
เขียนแต่หาหนึ่งซีตัว
อืมหาหนึ่งสี่
เออ
เออเพิ่นว่าเพิ่นเขียน
เขียนทิมไว้แต่นนนนนน
เออ เอา วิ่ง แปดกับเก้าโอ้ของแมนเพิ่นว่าถือใจบ่าวเฒ่าอยู่ดอกงวดนี้มีเก้า
อืม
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 เบิ่ยตำราเพิ่น
สองสามสี่
เอามันบ่เบิ่งมันลืมแหม
อืม เออ
เดี๋ยวได้ไปลงผิดก็สิยากอีก
เออลงอืมต้องจดมาเลยเห็นบ่ตัง
เออ แต่คำนวณเมื่อคืนนี่คำนวณฮอดสี่ห้าทุ่ม
อ
ป
ื
คัด
าด
มคัดมันบ่
คัดเน้นให้
อ่า เอาละสูตรละสูตรสามตัวเนี่ยได้มากคือเก่าอีกบ่
บัดนี้ ได้คือเก่าครับ
อ่าสูตรสามตัวผู้ใดมักสูตรสามตัวก็ซ้อยเอา
อ่า บัดนี้ ครับ
อืม
ก็เลยไปฝันเมื่อคืน
ฝันพร้อม
อืมฝันพร้อม
ฝันพร้อมเลย
โบย
ไอ้ฝันว่าไปเอาข้าวปลูกกับเมียสองคน
เออ อ่า
บัดนี้ครับเทออกมามันมีแต่ในหญ้าบัดข้าวปลูกครับ
มีแต่ได้หยา อืม
เอ้ย
อืม
มันสิเข้าต่องวดบ่นั่น
อืมเอาเขาปลูกประเทศมามีแต่ได้หยา
ครับ
อืม
อืม
พอดีก็สิไปหว่านมื้ออื่นนี่
บ้านหมื่น
เออพอดีไปเอามาขอบปรุงมือ
ครับ
บ้านหมื่นมาสั่ง
ด้วย
<laughs> ครับ
เพราะมันคิดนำข้าวปลูกหลายบ่นี่นะ
บ้าน
บ่ครับบ่ได้
เออ
งาน
คิดนำข้าวปลูกเลย
มืออื่นสร้างมันก็จะว่านเขาเพิ่นว่า
ครับก็เลย ถ้ามามื้ออื่นโอ้
พุ่นแล้วทงหน้าพุ่นแล้วพ่อกันทงหน้าพุ่นแล้ว
เผลอๆบ่แล้วผมบ่ได้เอาโทรศัพท์
โทรศัพท์ไปก็จะนํไปทงหน้าพุ่นแล้วเคยเคย
นำไปฮู้จักแล้วอยู่ข้างหน้า
โอ้
ไปเลยเด้
มันคนละทงครับ
คนละทงบ่เออ
บ่โอ้
เออ
ก็จะบ่พอกันแล้ว
ครับ
อืม
ผมไอ้เลยบอกแม่หมูว่ามาคือมีเวลามื้อนี้มื้ออื่นบ่ได้นี่มื้อฮื้อว่าซั่นแล้ว
มือ
ของมันฟ้าวโทรบอกแต่เช้าเลยเนาะ
อืม
ครับ บ่มักดอกครับแปดสองนี่
แปดสอง
มันมายากแหม
ตอนก็อยู่ในสูตรคำนวณเนาะพ่อ
มันไปอยู่ในสูตรคำนวณ
แปดสาม
นี่แล้วตัวมักนี่
เก้าสอง
อืม
เบิ่งเอาแน่นะ
เก้าสาม
ตัวรองครับบัดแปดสี่กับเก้าสี่
แปดสี่ เก้าสี่มันจะมาตัวร่องอีกบ่
มา
โอ้บ่
ผมมักตัวรองนี่
บ่ติดเก้าหาผมตัวนี้
นี่เด้ซอยเอาเด้
เอา
นี่
โอ้หลักร้อยติ
ครับ เลขสามตัว
ห้าเก้าสองเขียนต่อกันมันสิก็ได้สั่งเอออันนี้ก็ได้ ครับ สี่หนึ่งแปดเอาอันนี้คนละสูตรมันมาครับไอ้เนี่ย
คนละสูตรครับ อันนี้เป็นเลขสามตัวโดยตรง
ครับอืม
ถ้าเข้าเข้าตรงๆถ้าบ่เข้าก็ไปจังซี่ล่ะนี่ครับ
ครับ อืม แต่ว่าเก้าสองก็ตรงกับชุดนี้เนาะ
ครับผมคัดเอาแต่ตัวที่มันตรงกับเลขคำนวณ
อ่า เก้าสองตรงอยู่ครับผม
ครับ
อืม
วันที่ใดล่ะบัดสิบหกครับ
สิบหกครับ
สิบหก
ทับ
ทับห้า
ห้า
ไอติมนะครับผมเอาไอติมให้คุณแม่นะคุณแม่ จ้างเอาเลยนะคุณแม่เด้อ ไอติมให้คุณแม่นะ
โอ้ย
จอดจอดก่อนเด้อครับพ่อค้าจอดก่อน กาดมือนี่ก็ฮ้อนๆเอา
มื้อนี้เน้นให้สามคู่เลยหลักเก้า
เอาคือไปเน้นตัวร่องน้ำบาดเนี่ย
อืม
เน้นตัวบางหนึ่งบ่ขีดให้ก็
อ่า นั่นนี่เตี้ย
เห็นบ่
<laughs> หนึ่งหกพี่น้องมันขีดแต่หนึ่งสี่หนึ่งหาเด้
ครับ
ตาเจ็ดหนึ่งสี่นี่มันขีดอยู่เนี่ย
อ่า
พันมาตัวนี้ซะ โอ้ยขันเพิ่นเพิ่นเน้นแต่เน้นหลักหนึ่งมันเอาสร้างเนาะหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกนี่อันนี้ก็หนึ่งเจ็ด
บ่แล้ว ครับ ลักเน้นผมก็มักแค่เด้นี่
อืม ครับ อืม
ตัววิ่งนะครับ
เอา ท่านผู้ชม
ครับ
สังคมเพิ่น เน้นให้แล้ว
ครับผม
อืม
มักเก่าแม่นบ่พ่อ
มักเก้าครับ
เด่นเก้างวดนี้
อืม
อ่าสังคมมานะครับวิ่งแปดกับเก้าเด่นเก้าคือบ่ถึงเก้าหาเนาะ
นี่เด้ครับช่อย
เก้าหาซ้อยเอาเอาสามตัวเด่นตัวใดล่ะ
โอ้นั่นลืม เราลืมขีดให้
อืม
เดี๋ยวที่ว่าออกช่องนั้นคือนี่ให้เน้นตัวนี้
อ่าเน้น
อืม
ห้าเก้าสองนะครับสามตัว
ตัวนี้ซอยได้ครับ
ซ้อยได้เนาะซ้อยหาเก้าได้หาสองได้ได้อพี่น้องเด้ออย่าลืม
ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมบ่มั่นใจตัวนี้
บ่แน่ สังคม
ครับ
เจ็ดหนึ่งสี่เห็นบ่มามาหนึ่งเจ็ด
ครับ
<coughs> หาเก้าสองพี่แนงพี่น้อง บ่แน่เด้หาเก้านี่เก้าหานี่
แม่น
ครับ
นะครับ <laughs> เอาสร้างมักตัวไหน
แนวมักเป็น
ผมมักสุดนี่ครับ สองเก้าห้า
ชุดนี่เด้ ชุดไอชุดนี่นี่เด้
ในนี่กับเก้าสี่ครับ
เอาอย่าเพิ่งไปค่ะ
เอาสร้างกันว่าจะเขียนหลักลอยให้น้ำพี่น้อง
ครับ
พอดีเดี๋ยวจ่ายตังไอศครีมให้คุณแม่คนนี้
เอานี่ไป
หลักร้อย ห้า
ครับ
นะครับผม
ถ้าบ่มักผมจับคู่ให้นี่ครับ จับใจเอาเองเลยก็ได้ครับ
สังคมเนี่ยคือคือเก้าสองเก้าสามเก้าสี่
ครับ
หาลอตเตอรี่จองไว้ได้พี่น้องเด้อ สลากกินแบ่งมากกับจองไว้เลย
แม่น
นะครับหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อหา
ล่ะ
ตัวนี้
ลอตเตอรี่ไว้ นะครับผม
กระแสดังมากเลยครับ
เอาคือว่ากระแสดังมากกระแสอีก
มาจากโทรมาหาผมแล้วครับ
โทรมาหากระแสดังเลยเก้าซีเนี่ย
ครับ อาจจะอั้น
อืม
อาจจะอั้นมาสั่น
นะ
เอาหาลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ครับ
จองสลากกินแบ่งพี่น้องหยิบจับสลากกินแบ่งลอตเตอรี่ไว้
เพราะว่า
นะครับผม
อาจารย์ผมอันนี้มาอยู่เมืองเคลื่อนโทรมา
อ่า เพิ่นเน้นมาเก้าซีเลย
อืม
ครับ
อืม เก้าสองเอาพี่น้องเต็มชุดคือแปดสองแปดสาม
ครับ
เก้าสองเก้าสาม
ครับผม
แปดสี่เก้าสี่นี่เป็นตัวกัน
ตัวรอง
ตัวร่องแต่ว่าเพิ่นก็เลยเน้นให้นี่
ครับ
ถ้าเน้นคือสามคู
เน้นรักเก้าให้เบิดทุกตัวเลย
ลักเก้า อ่าคืองวดเมื่อกี้นี่ลักหนึ่งพันเน้นแต่หนึ่งสี่กับหนึ่งหา
อ่า
หนึ่งหกบ่ได้เน้น
ครับ
อ่าพันมาซะ
มาเลย
เนาะมาล่างโอ้ขันได้สลากกินแบ่งผมพันได้แต่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสังคมเอ้ยผมก็บ่คิดว่ามันจะ
อ่า
กลับหัวเนาะเก่าก็คือเก่าพี่น้องหกก็คือหก
ครับ งวดนี้เล่นได้เก้างวด
อ่าเก่ามา
ครับผม
มาแทนบ่พ่อ
มาแท้
อ่า
อ
แน่นอนผมืมักแล้ว
ม
ลอตเตอรี่จองไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ครับผม
ครับผม
อ่าแคปหน้าจอช่างคมนะครับ อ่าให้ได้ต่องวด เอาเลยคุณแม่คุณแม่เอาเลยครับผมครับสาธุคุณแม่
ด้วย
ลำลำรวย
ครับผม อ่า
ด้วย
ไอติมโอ้ยไอติมมันเท่านี่กันใหญ่เนาะคุณแม่เนาะ
มื้อนี้ บ่าวเฒ่าเลี้ยงไอติมได้อมื้อนี้มาเด้อใครจะมากินไอติมน้ำบ่าวเฒ่าค่ะ
เสร็จแล้วใคร
บ่าวเฒ่ามัน
รวยเด้อ
ค่ะ
ไม่อีกไม่หนึ่งเด้อ
มันมันอีกต่อไป
เอาพอ
เอาให้คุณพ่อน้ำนะ
ไอพอสังคมน้ำเลยค่ะ
อ่าเอาไม่อีกสองอันให้พ่อเนี่ยเพิ่นน้ำมาน้ำ
ค่ะ
น้ำจัง
ครับครับ
ๆอา
เออ
เอฟซีมันมากโอ้
สังคม
เออ
มันมัน
ว่างนะให้ตู้
เอาเอาเอา
เออเอา
จานเนี่ย
ให้โชคให้มันเด้อให้
เอา ให้ให้เพิ่นน้ำเอาสร้างอันนี้สร้าง
เออให้โยยิงๆนะเด้อ
อากาศร้อนๆกินไอติมเย็นๆ
ครับ
<laughs> ฝันดีพร้อมเนาะสร้างเมื่อคืนเนี่ย
ครับคำนวณแล้ว
ฝันดีต้องงวด
ครับครับ
ว่ามันเข่าต้องงวดเลยบ่พี่น้อง
ว่าถ้ารักแปดผมก็มักแปดสามเนี่ย
อ่า
อ่า
รักแปดมักแปดสาม
ครับผม
แปดสองมาอย่างบ่
แปดสองมาอย่างครับ
เคยมาอยู่เด้
โอ้ยอัน
มาอยู่แต่ว่า
อืม อืม
ห่างนี่
ว่าหันเน้นแปดสามเหรอ
คู่นี้
เอาพี่น้องสามตัวห้าเก้าสองสี่หนึ่งแปดเพิ่นเน้นนี่เพิ่นเน้นหาเก้าสองนะพี่น้องเด้อสองตัวเน้นเก้าสองเก้าสามเก้าสี่นะครับเลขติดเพิ่นสองสามสี่
ครับ
นะครับผมเลขติดเลขวิ่งกับแม่นงวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอ นะครับเอาขอบคุณสังคมนะครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะพอสั่ง
บืนวันบืนวันวานเขานะสัง
ครับผม
ค่ะ
หาหยิบจับหาจองหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อนะครับสวัสดีครับ